เกมกำลังเริ่มครับ ฟุตบอลอุ่นเครื่องฮะ friendly match U16 ปีได้ไม่ได้มีเสียงระวีดไหมโอ้โห เสียฟรีคิกฮะ เสียงนกหวีดมาครับ เปิดเข้าไป เข้ามือผู้รักษาประตูของจันกระจ่างครับไม่มีกระชอนฮะ จันกระจ่างยังได้บอล มายังไง ย้อนหลังเปิดเข้าไป ออกหลังไปครับผม แหมจันกระจ่างบีบเร็วครับแกะออกไม่ได้ครับ วังตะเคียนแม่โดนบีบได้ครับจันกระจ่างดัดได้หมายเลขจี้เข้าไปจี้เข้าไปจี้เข้าไปไม่ผ่านครับสำหรับจันกระจ่างศึกษา ทุ่มไปจันกระจ่างเก็บบอลได้ เปิดให้เพื่อนแหมโอ้โหเต้าแรงเข้าทันยังได้ครับ
เยี่ยมมาก
อยู่มาจากซ้ายครับทันไหมทันครับแหมหมายเลข4ของจันกระจ่างเปิดเข้าไป อุ้ยทะลักใหญ่ไหมโอ้โห โอ้โหสำหรับจันกระจ่าง มาทางซ้ายของตัวเองไหลแม่ไม่เปิด ติดบอลอยู่ตรงไหน ดูครับชิง 1-2 หลุดไหมหลุดครับเปิดได้ไหมเปิดเข้าไปติดโอ้โห นี่เป็นการลำเลียงชี้แล้วครับมาแล้วโยนได้อยู่ไหมได้ครับ ไปยังไง ไปแล้วครับหลัง ชิงโอ้โหหลุดไหมหลุดหลุดไหมหลุดโอ้ยโดนเบียดแม่ เป็นการเบียดไหลต่อไหลครับแม่ผ่านไหมแม่ ผ่านไหมเอ่ย โยนมาโยนมาแล้วครับ โอ้ชัด โอ้โห หลุดเสาออกไปนิดเดียวสำหรับจันกระจากได้ไหมได้ไหมผ่านเอาหลุดไหมไปแล้วทันไม่ทันทันไม่ทันเปิดได้เลยเปิดไม่เปิดเปิดเข้ามาติดกองหลังของวังตะเคียนแม่ได้ครับหวดขึ้นมายาวๆเลยฮะ ยังได้ครับจันกระจ่างเก็บบอลได้ โอ้ เทคนี่ย้อนหลังครับผม เอากับเขาสิครับเด็ก16 ปีทุกวันนี้ ข้ามหลังไปแล้วได้ไม่ได้โอ้โห จังหวะแบบโอ้โหบีกีนี่ฮะเป็นเผาๆเกมลงหมาใหม่ครับฝั่งขวาของจักรจางเปิดเข้ามามากลางได้ไปแล้วหลุดไหมหลุดไม่หลุด ยิง โอ้ ย นี่มิตรภาพครับนักเตะครับ เกมการอุ่นเครื่องครับทั้งสองทีมครับหนักๆในเกมครับ จักรจางโดนบีบเร็วฮะทุ่มเข้ามา โฉดเข้ามาติดโอ้โห อีกครั้งหนึ่งของจันทร์กระจ่างศึกษาครับ วังตะเคียนได้ครับ วัง โอ้พลิกสวยครับ โอ้ยครับ ไม่ทันเลยครับลูกนี้ฮะ ฟรีคิกของวังตะเคียนครับย้อนหลัง ได้ไหมได้ ยังได้ไปทางซ้ายโดยหมายเลข7ของจันทร์กระจ่างศึกษาครับ ฉากไปหลุดไหมท้องหลังเปิดเข้ามายิงโอ้โห บอลออกหลังไปแล้วครับแม่ ทันไหมทันครับสำหรับจันทร์กระจ่างศึกษาเปิดได้ไหมเปิดเข้าไป แทงเข้าไปโอ้โหใครชาร์จครับเมื่อกี้ ชาร์จไม่โดนครับของจันทร์กระจ่างศึกษา เบียดบอลเบียดกันนิดนึงใคร เอานี่บอลอุ่นเครื่องครับบอลอุ่นเครื่องใจเย็นๆครับลูกใจเย็นๆบอลอุ่นเครื่องบอลอุ่นเครื่องครับแม่ ใจเย็นๆครับเป็นแกนยากฮะส่งบอลให้ผู้รักษาประตูไม่รู้จังหวะเมื่อกี้ฮะบอลมันกระดอนเลยครับ มาแล้วครับวังตะเคียน บอลไม่มีอะไรจะโยนแล้วครับแหม ออนออกหลังครับ วังตะเคียนมาแล้วครับเปิดบอลพลาดแหมบล็อกเร็ว แถว2เป็นของใคร ไม่ได้ครับวังตะเคียนแย่งบอลได้ครับเปิดแม่ ติดผู้เล่นของจันทร์กระจ่างครับเปิดเร็ว ย้อนแถวมีเสียงนกหวีดครับ วังตะเคียนได้ครับอ้าวบอลเข้าทางครับโอ้ยมีเสียงนกหวีดครับ เป็นฟรีคิกครับแม่ส่งบอลกลับหลังไม่ดูเพื่อนครับลูกนี้ครับเกือบโดนจัน มาแล้วครับ โอ้โหเล่นสั้น โอ้โห หลอกแม้กระทั่งผู้กากล้องครับ หมดเวลาการแข่งขันครับฟุตบอลอุ่นเครื่องครับฟุตบอลกระชับมิตรครับโรงเรียนจันทร์กระจ่างศึกษา กับโรงเรียน วังตะเคียนวิทยาคมครับเสมอกันไปแบบมิตรภาพครับ0-0ครับ